ดงบัง มนต์ขลังเส้นไหมสีทอง สอดคล้องภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ้าซิ่นควบสีสวยสด งามงดชุดไทยคอนสาร สืบสานตำนานไหมไทย ก้าวไกลสู่อาเซียน การที่แม่บ้านจะมารวมกลุ่มกันนั้น ต้องมีสาเหตุหรือแรงจูงใจอะไรบางอย่าง ที่ทำให้มารวมตัวกัน จากการสืบทอดอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ต่อจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น โดยการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น ร้อยเรียงผ่านเส้นไหม ที่มีกระบวนการผลิตที่ปราณีตและมีคุณภาพ เกษตรกรในพื้นที่ตำบลดงบัง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาชีพหลักทำเกษตรกรรมเชิงเดี่ยว ปลูกข้าว อ้อยโรงงาน และถั่วเหลือง มีรายได้เฉลี่ยรายละ 35,000 บาทต่อปี ในช่วงที่ว่างจากการทำนาทำไร่ เกษตรกรจะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเป็นอาชีพรอง สืบทอดจากบรรพบุรุษ โดยเลี้ยงแบบดั้งเดิม ตามภูมิปัญญาท้องถิ่น เส้นไหมที่ผลิตได้มีคุณภาพไม่ตรงตามความต้องการของตลาด ถูกกดราคา ขาดอำนาจในการต่อรอง ต้นทุนการผลิตสูง รายได้ไม่เพียงพอใช้จ่ายในครัวเรือน ทำให้เกษตรกรต้องออกไปทำงานต่างถิ่น ต่อมาได้รับคำแนะนำจากสำนักงานเกษตรอำเภอคอนสาร ซึ่งเข้ามาช่วยเหลือในการจัดตั้งกลุ่ม เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงบัง เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2535 หลังจากนั้นได้จดวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมดงบัง เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2555 และได้จัดตั้งเป็นสถาบันเกษตรกร ตามกฎหมายจดทะเบียน เป็นกลุ่มเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมดงบัง และดำเนินงานตามรูปแบบของสหกรณ์ เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2556 กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงบัง มีการจัดการห่วงโซ่คุณค่า ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ ได้ส่งเสริมให้สมาชิกปลูกหม่อน และขยายพื้นที่ปลูกหม่อนแปลงรวม โดยได้รับการสนับสนุนพื้นที่ โดยไม่คิดค่าเช่าจากสหกรณ์การเกษตรคอนสารจำนวนหนึ่งงาน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกหม่อน เพื่อให้สมาชิกและผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และรับซื้อหม่อนจากสมาชิก มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ใช้ทรัพยากรและวัตถุดิบอย่างคุ้มค่า โดยมีกระบวนการผลิตที่มีความประณีต ใช้เทคโนโลยีเครื่องสานไหมไฟฟ้า เครื่องค้นไหม เครื่องฟอกย้อมไหม เครื่องตีเกลียว เครื่องค้นหูก ค้นหมี่ เพื่อเพิ่มคุณภาพลดต้นทุนการผลิต มีการพัฒนาทักษะภูมิปัญญาท้องถิ่น ต่อยอดอาชีพ และพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เช่นผลิตเส้นไหม ทอผ้าไหม กระเป๋าผ้าไหม ผ้าคลุมไหล่ ผ้าสไบ พวงกุญแจรางไหม ดักแด้ คุกกี้ใบหม่อน ชาใบหม่อน ผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากรังไหมเป็นต้น ปัจจุบันได้ขยายตลาดไปจำหน่ายในชุมชน ซึ่งเป็นที่รู้จักทั่วทั้งอำเภอ และในตัวจังหวัด รวมถึงจำหน่ายต่างจังหวัด และขยายไปยังตลาดออนไลน์ให้มากขึ้น ความโดดเด่นของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดงบัง คือมีทายาทสืบทอดอาชีพ การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม มีพื้นที่ปลูกหม่อนแปลงรวม มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการผลิตเส้นไหมเพื่อเพิ่มคุณภาพ และรับซื้อรวบรวมเส้นไหม เกิดธนาคารเส้นไหม มีการเรียนรู้และพัฒนาตนเองตลอดชีวิต มีความเข้มแข็งด้วยทุนภายในกลุ่ม เพื่อลดการพึ่งพาทุนจากภายนอก โดยยึดตามหลักแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการกลุ่ม สร้างความเชื่อมั่นและแรงศรัทธาให้กับสมาชิก ตลอดจนสร้างความรักและความอบอุ่น เปรียบเสมือนคนในครอบครัว ทำให้กลุ่มอยู่ดีมีความมั่นคง และยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน ภายใต้วิสัยทัศน์ กลุ่มเข้มแข็ง สมาชิกร่วมใจ มาตรฐานไหมไทย ก้าวไกลสู่อาเซียน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงบัง มีหลักการอุดมการณ์ วิธีการ และการบริหารจัดการกลุ่ม เพื่อให้เกษตรกรในชุมชนพึ่งพาตนเองได้ มีคณะกรรมการบริหารกลุ่ม ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของสมาชิก คณะกรรมการมีหน้าที่การบริหารงานที่ชัดเจน มีระเบียบข้อบังคับกลุ่ม มีการจัดการระบบเอกสารที่โปร่งใส ชัดเจน และสามารถตรวจสอบได้ และมีการจัดสรรผลประโยชน์และสวัสดิการแก่สมาชิกจากกิจกรรมกลุ่ม มีการจัดสรรกำไรสุทธิประจำปีดังนี้ เงินทุนสำรองร้อยละ 42.65 เงินปันผลแก่สมาชิกร้อยละ 21.06 เงินเฉลี่ยคืนธุรกิจสินเชื่อร้อยละ 0.64 เงินเฉลี่ยคืนธุรกิจรวบรวมเส้นไหมร้อยละ 8.87 เงินทุนศึกษาอบรมร้อยละ 3.15 เงินทุนสะสมร้อยละ 6.30 เงินทุนสะสมให้มีการสงเคราะห์แก่สมาชิกและครอบครัวร้อยละ 4.73 เงินทุนสาธารณประโยชน์ร้อยละ 3.15 โบนัสกรรมการร้อยละ 9.45 กลุ่มจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก โดยช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล กรณีนอนโรงพยาบาล 300 บาทต่อคนต่อปี ไม่เกิน 10 คืน ปีละไม่เกินร้อยละ 3,000 บาท กรณีสมาชิกเสียชีวิต จะได้รับเงินสวัสดิการสงเคราะห์ศพละ 1,000 บาท และกรณีสมาชิกเสียชีวิต จะได้รับเงินสงเคราะห์ศพละ 500 บาท ลดต้นทุนการผลิตให้กับสมาชิกจากการซื้อใบหม่อนจากแปลงรวมของกลุ่ม กิโลกรัมละ 2 บาท เฉลี่ยต้นทุนการผลิตลดลงปีละ 12,000 บาทต่อราย ในปัจจุบันกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงบัง ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบ ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจครัวเรือน สมาชิกกลุ่มส่วนใหญ่สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านต่างๆ ให้แก่เกษตรกร นักเรียน นักศึกษา กลุ่มอาชีพต่างๆ ตลอดจนคนในชุมชน และผู้ที่สนใจจะประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ เช่นการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหม และการสร้างความมั่นคงทางอาหารเป็นต้น นอกจากนี้ กลุ่มยังยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต และการดำเนินกิจกรรมกลุ่ม สร้างความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือน จากการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ และสร้างสุขภาวะในครัวเรือน ส่งผลให้สมาชิกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และอยู่อย่างมีความสุข สมาชิกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงบัง ร่วมรับรู้ปัญหา รู้แผนการผลิต รู้กิจกรรมกลุ่ม เข้าร่วมประชุม รับความรู้ ร่วมรับผิดชอบการทำงานให้สำเร็จ สมาชิกและคณะกรรมการมีความเข้าใจในหน้าที่ของตนเป็นอย่างดี มีการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจน แต่ละหน้าที่สามารถทำแทนกันได้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับฟังความคิดเห็น สร้างประชาธิปไตยในกลุ่ม เปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคน สอบถามปัญหา และไขข้อข้องใจต่างๆ พร้อมทั้งร่วมแสดงความคิดเห็น และหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น สมาชิกกลุ่มมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมทุกขั้นตอนอย่างต่อเนื่อง โดยยึดหลักการ ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินกิจกรรม และร่วมรับผลประโยชน์ สมาชิกทุกคนรับทราบเป้าหมาย และทิศทางการดำเนินงานของกลุ่มร่วมกัน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงบัง มีการรับสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี จาก 20 คน จนปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 50 คน สมาชิกของกลุ่มมีช่วงอายุที่หลากหลาย อายุเฉลี่ยประมาณ 55 ปี มีสมาชิกอาวุโส คอยดูแลให้คำแนะนำในการดำเนินกิจกรรม และมีทายาทเยาวชนรุ่นใหม่ เป็นผู้สืบทอดอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมต่อไป กลุ่มมีการเปิดรับสมาชิกใหม่เป็นประจำทุกปี โดยการเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มจะใช้มติที่ประชุมในการรับรอง และมีการลงหุ้นเพื่อให้กลุ่มมีความเข้มแข็งต่อไป กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงบังมีการดำเนินกิจกรรมกลุ่มอย่างต่อเนื่อง และมั่นคง สามารถสรุปแนวทางการดำเนินงานกิจกรรมได้ดังนี้ ด้านสมาชิก มีการรวมกลุ่มการดำเนินกิจกรรมทำให้มีรายได้ที่มั่นคง มีสมาชิกรุ่นใหม่ที่คอยสืบสานกิจกรรม และจำนวนสมาชิกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ด้านความสามารถในการบริหารเงินทุนในการพัฒนากลุ่ม มีการบริหารจัดการเงินทุนที่ได้รับจากหน่วยงานภาครัฐ เงินที่ได้จากค่าตอบแทนจากรายได้ที่ได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ในการซื้อปัจจัยการผลิตเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านความมั่นคงทางอาหาร กลุ่มมีการสร้างแหล่งอาหารเป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก เช่นปลูกผัก นอกจากนี้ กลุ่มยังมีการเก็บรักษาพันธุ์พืชสำหรับการเพาะปลูกในฤดูกาลถัดไป เช่น ผักชี พริก บวบ และฟัก เป็นต้น ด้านการใช้วัตถุดิบ มีการทอผ้าไหมและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหม ที่ใช้วัตถุดิบหลักจากท้องถิ่น มีการรับซื้อเส้นไหมจากสมาชิกกลุ่ม เครือข่ายกลุ่ม และสมาชิกทั่วไป ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ได้แก่ผลิตเส้นไหม ทอผ้าไหม กระเป๋าผ้าไหม ผ้าคลุมไหล่ ผ้าสบาย พวงกุญแจรังไหม ดักแด้ คุกกี้ใบหม่อน ชาใบหม่อน ผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากรังไหมเป็นต้น โดยมีการพัฒนาต่อยอด ออกแบบลายผ้าไหม และได้รับการรับรองตรานกยูงพระราชทาน นกยูงสีเงิน ผลิตภัณฑ์ผ้าคลุมไหล่ ผลิตภัณฑ์เส้นไหม ได้รับรับรองมาตรฐานเส้นไหมไทยสาวมือ จากการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทำให้กลุ่มมีความเจริญเติบโต และมีความมั่นคงทางการเงิน กลุ่มมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 2,606,342 บาท 77 สตางค์ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงบัง เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ดูงานประจำอำเภอคอนสาร นอกจากนี้ได้นำแนวคิดการลดขยะเป็นศูนย์ เข้ามาปรับใช้ได้แก่ ขี้ไหมเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพสูง นำไปใส่พืชผักสวนครัว และพืชอื่นๆ รังไหมใช้ทำสบู่รังไหม ประดิษฐ์ของชำร่วย น้ำจากการสาวไหมนำไปใช้รดน้ำผักสวนครัวและต้นไม้ สมาชิกทุกคนร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อสร้างความสามัคคีและความเข้มแข็งในชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงบัง เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่มีการพัฒนาตนเองมาตลอด เปิดใจและยอมรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาปรับปรุงกลุ่มอยู่เสมอ โดยการดำเนินกิจกรรมที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของสมาชิก ดังวิสัยทัศน์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงบัง กลุ่มเข้มแข็ง สมาชิกร่วมใจ มาตรฐานไหมไทย ก้าวไกลสู่อาเซียน